เจ้าพระคุณเอ้ย ขอให้สำเร็จทีเถอะ ชาวบ้านนาน้อยของเราจะได้หมดทุกข์สักที
ไป พี่เราเรียกกลับไปแจ้งข่าวดีให้พวกเราได้มีความหวังบ้าง เฮ้อ น่าน้อยใจนะพี่แก้ว
จะน้อยใจไปทำไมวะ
หุยก็บ้านเราเนี่ยบ้านนาน้อย ฝนก็ยังมีไม่พอ ถ้าชื่อบ้านนามากไม่แย่กว่านี้เหรอ
ในที่สุด เราก็มาถึงศาลากลางจังหวัดแล้ว รู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย
ใช่พี่แก้ว ฉันน่ะเกือบหมดแรงเลย หิวน้ำน่าดูเลยพี่
อดทนหน่อยวะ หน้าที่ของเราที่รับมาจากพี่น้องชาวหมู่บ้านนาน้อยใกล้สำเร็จแล้ว ถ้าเอ็งเพลียมาก เอ็งนั่งรอข้าอยู่ตรงนี้ล่ะ ข้าจะเข้าไปพบเจ้าหน้าที่คนเดียว จะได้ไม่เกะกะข้าราชการเขา
ก็ดีนะพี่แก้ว ฉันนั่งรอใต้ต้นไม้นี่นะ ลมเย็นดี ถ้าฉันกลับพี่ปลุกด้วยนะ อย่าทิ้งฉันไว้นะ ฉันกลับบ้านไม่ถูก เรามาถึงศาลากลางจังหวัดแล้ว รู้สึกหายเหนื่อยเลย เอา
อ้าว
พูดผิดไม่พูดผิด